เจ้าเฮ็ดยังนี่
ข่อยเบิ่งลิงอยู่ข่อยเบิ่งอัน ใน Netflix เกี่ยวกับลิง แล้วก็กินมาม่าดิบโอ้ นี่ น่าแซ่บ
This is มันเป็นวิธีของคนไทยแต่นี่
โอ้ยวิธีวิธีอ่า
ต่างชาติเขาทำกันไหม
บัวบ่เฮ็ดวิธี วิธีเด็กรถรับส่ง <laughs> แล้วต้องต้องต้องรสหมูสับต้มยำเท่านั้น รสนี้แหละ
ถึงถึงจะแซ่บ
เชื่อว่าเชื่อว่าผู้ใดเบิ่งอยู่นี่ก็ก็จะเข้าใจกันดีว่าแบบทำไมถึงต้องรสนี้ มันมีความ หวานอมเปรี้ยวทุกอย่าง
คือต้องแกะเครื่องปรุงกับน้ำมันอะไรมัน
เลย ต้องให้หมดต้องให้หมด
หมดเลย
แล้วก็ให้น้ำมันมันโดนถุงนิดๆจะได้แบบมีมีผงไปติดถุงไปปลายแล้วก็พอกินเสร็จจะได้แบบอ่าอย่าถุงอะไรเงี้ย แนวแซ่บเลย
อ๋อ process สุดท้ายคือต้องเลียถุงฮะ
ใช่
เคยไปกินให้เพื่อนดูไหมที่ที่ที่
ยัง
ออสอ่ะ
ยัง
เขาก็น่าจะสงสัยกันนะ
เออน่าไปลองทำว่าแบบ
กินแบบอยู่ๆอ่ะจกกินเฉยกรอบกรอบกรอบ
ซื้อมาม่า <laughs> ซื้อมาม่าแล้วก็ควบควบควบ <laughs> ปรุงแดกให้เขาดู เขาน่าจะแบบ ไม่ต้มเหรอ
บ้านไหนนี่มัน
เว้ยเจ้าบ่ฮู้แล้วเนี่ยเว้ยบ่ต้มเนี่ยแนวแซ่บที่สุดเลย
แซ่บไปเลย
ผู้ใดก็เฮ็ด เข้าใจกันดีอันคนบ้านเดียวกันเนี่ยคนคนวัยเดียวกันเนี่ยเข้าใจดีเลยครับผมมาม่าดิบเนี่ย
อืม
คือสุดยอด
กินตั้งแต่เด็กเลยบัดนี้
อืมตั้งกี่ตั้งแต่ปหนึ่งปสอง
อืม
ตั้งแต่เก้าขวบ
สมัย ช่างน้อยสมัยก่อน
สร้างน้อยนี่มันก็พอได้อยู่แต่ว่า มันก็สิเป็นรสแบบข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
เด็กๆอ่า
มันบ่มีความจี๊ดจ๊าด
อืม
คันคันอยากได้ความจี๊ดจ๊าดนี่ต้องหมูสับต้มยำหรือว่าไปรสต้มยำเลยก็ได้แต่ว่า เวลาต้มยำเนี่ยต้มยำต้มยำต้มยำเนี่ย อ่าพอเราใส่อัน เขาเอิ้นหยังอะน้ำมันมันน่ะ มันสิเกาะเป็นมันสิเกาะใหญ่โพดแต่ว่าเนี่ยกำลังเกาะพอดี
อืม อืม
คือมันบ่เกาะติดกันหลายมันก็สิแบบ พอดีพอดีพอดี อ่า สุดยอด
ค่อยๆกินนะนี่แต่ หมูสับ
บ่อย่าไปกินจั่งซั้นอย่าไปกินจั่งซั้นกินจั่งซี้
ไอ้เหี้ยแม่งอืดหมดแล้วแม่งอืดหมดแล้ว
กินจั่งกินจั่งกินจั่งเจ้าบ่กินจักเทื่อเนาะ
แม่งอืดเฉย
มันอืดมันมันอืดหมดแล้ว
มันอืด เออมันอืดหมดแล้ว
มันกินจั่งซี้ต้องแซ่บเชื่อข้อยลองเบิ่ง
อันนี้คือมื้อหลังจากไปกิน เบียร์มาบ่
หลังจากพาเที่ยวนี่แหละ
หิว
แต่ว่าฟ้าวกลับเนี่ยช่วงนี้มันอยากกลับก็เลยกลับตามดีแล้วดีแล้วเราสิได้บ่กินหลายบ่ดื่มหลาย พอดีพอดีกำลังดี อะไรที่เกินความพอดีก็มักจะไม่พอดีเสมอ
อืม แซ่บ
แซ่บๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
โอเค ขอตัวไปกินมาม่าก่อนนะครับ รอบดึกฮะ
ครับผม
ตอนนี้ประมาณตีสองแล้วฮะ
แม่น ครับผมอย่าไปบอกเขาเขาบอกสี่ทุ่มก็ได้บ่มีใครรู้หรอก
เออ เออ นี่ฮะซากอารยธรรมนะ กินไปแล้วหนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็มีนี่ฟุตลองแล้วมันก็มาอีกมีซื้ออะไรมาอีกเนี่ย
เยอะแยะไปหมดครับ
เยอะแยะจัด โอเค ได้เวลาไปกินแล้วนอนละอาบน้ำนอนละ
บักนี่แหละส่วนเที่ยวบักนี่แหละบักนี้
บอ
ตอนแรกข้อยก็ตื่นมาฟิตเนสแต่เช้า พอฮอดประมาณสองทุ่มก็ง่วงนอนแล้ว แต่ออกไปเที่ยวบ่ก็เที่ยวนั่นล่ะ
เจ้าไปทำงานมาบัดนี้
เฮ็ดเฮ็ดมาแล้วครับเฮ็ดบ่ายโมงฮอดห้าโมงแลงอยู่
มือนี่ อืม
แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม ลูกทุ่งมหานครเก้าสิบห้า
ครับผม ถ้าใครอยากจะไปฟังสมคิดได้ก็ทุกวันเสาร์เห็นปะ
ครับ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นบ่จั่งซั้นหันหันบ่ฟังอยู่คลื่นก็ฟังอยู่ English Please ครับผมหรือสมคริสก็ได้ครับ
อ่า โอเค บ๊ายบาย
ฝันดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง